สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์นายเทพไทเสนพงศ์ โพสต์ Facebook เทพไทคุยการเมืองเรื่องถอดบทเรียนการเลือกตั้งอังกฤษกับไทยระบุว่าประเทศไทยยึดรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขระบบรัฐสภาแบบเดียวกับประเทศอังกฤษเพียงแต่หลังจากมีรัฐธรรมนูญ ปี 2540 เป็นต้นมาทำให้รูปแบบการเลือกตั้งประเทศไทยมีความเปลี่ยนแปลงเพิ่มสสระบบบัญชีรายชื่อขึ้นมา จึงทำให้การปกครองของประเทศไทยเป็นระบอบประชาธิปไตยระบบรัฐสภาแบบลูกผสม ผลการเลือกตั้งของประเทศอังกฤษที่พรรคแรงงานหรือพรรคเลเบอร์ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์สามารถเอาชนะพรรคอนุรักษ์นิยมหรือพรรคคอนเซอร์เวทีฟที่ครองอำนาจมายาวนานถึง 14 ปีแบบขาดลอย 409 ต่อ 119 ที่นั่งซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนอังกฤษเบื่อหน่ายกับการบริหารประเทศของพรรคอนุรักษ์นิยมอย่างหนักเป็นยุคตกต่ำที่สุดของพรรคคอนเซอร์เวทีฟ จากผลการเลือกตั้งของประเทศอังกฤษทำให้หลายคนได้วิเคราะห์ผลการเลือกตั้งของประเทศอังกฤษเชื่อมโยงกับการเมืองของประเทศไทยที่อยู่ในการแข่งขันระหว่างกลุ่มอนุรักษ์นิยมจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับระบอบทักษิณพัฒนามาเป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยมใหม่ แข่งขันกับกลุ่มเสรีนิยมหรือที่เรียกตัวเองว่าฝ่ายก้าวหน้า ถ้าดูผลการเลือกตั้งปี 2562 และผลการเลือกตั้งปี 2566 ฝ่ายเสรีนิยมได้รับเสียงสนับสนุนเพิ่มขึ้นตามลำดับแม้กระทั่งถ้าวัดจากผลการสำรวจของนิดาโพลพบว่าพรรคก้าวไกลมีคะแนนนิยมเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 49.20 ซึ่งสามารถพัฒนาความนิยมให้เพิ่มขึ้นเกิน 50% ได้ไม่ยากและอาจจะเกิดแลนด์สไลด์ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปได้เช่นเดียวกันกับผลการเลือกตั้งของประเทศอังกฤษในครั้งนี้